ดประจำ ยำประเจ็ด
可以看到你的牌了哦。
<laughs> ยำหมูยอหรือว่ายำปลาเจ็ด
快点吧，
เอาจริงๆ
都月了。
เฮ้ยทำไมมองแปะเป็นคนอย่างนั้นล่ะโอ้ยแปะอุตส่าห์เงียบแล้วนะ แปะไม่ใช่คนอย่างนั้นผมอุตส่าห์เงียบแล้วนะ แปะไม่ใช่คนอย่างนั้นโอ้โห แปะไม่เคยเย็ดนะครับแปะเย็ดไม่เป็นนะแต่แปะเบลอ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 เป็นนะครับผม แบบ เฮ้ยว่าแล้วก็เปรี้ยวปากว่าแล้วก็เปรี้ยวปากอยาก burn อยาก burn เอา bet 100แล้วกันไป bet 100ไปเลยไป bet 150 บาทเอ๊ะ100 บาทนะครับ100 บาท50 ครั้งครับผมเทอร์โบไปเลยครับ scatter เข้ามาหน่อยเพื่อนลายวายเข้าแถว2แจก3ตัวไปหรือยังยังเลยครับผม แปะน่ากลัวเลยครับแบบนี้ <laughs> มีอะไรมันน่ากลัวกว่าผมอีกเหรอครับผมไม่เคยเห็นใครน่ากลัวเท่าผมอีกแล้วนะ
全中。
ทันไหมทันครับผมลายวายเข้าแถว2แถว3ครับเต็มกราฟไปครับ 1,900 บาทต่อ 3,800 เงินรางวัลก้อนโตมา3890ให้มันได้อย่างนี้สิครับเพื่อนๆ <laughs> สวัสดีครับคุณเด็กหีครับผมเด็กหีสวัสดีครับเอาโทษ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 อ่านผิดอ่านผิดโทษโทษเด็กผีนะครับไม่ใช่เด็กหีอ๋อขอโทษครับอ่านผิดครับ
大家小心，
<laughs>
我定牌了。
เอาต่อ50 ครั้งครับผม
一点红，
โอ้ยขอโทษเด้ออ่านผิดเด้อขอโทษเด้อ
二条，
เต็มระบบเลยอ่ะมาอีก1,155 บาท
八筒。
จากใครล่ะกดฟอร์ม อีกแล้วพี่สาว scatter จะเข้าให้ผมไหมเนี่ยขาดอีกตัวเดียวขอเถอะเข้าแน่ combo นี้ scatter เอ้ยเห็นหางมาแล้วเห็นหางมาแล้วสวยครับผม scatter มาจนได้แตกมาอีก 3,000 เท่าไหร่เนี่ย 3,485 ได้ scatter มาอีก3ตัวครับผม แตกดีเหมือนน้ำเลยอ่ะวันนี้แตกดีเหมือนน้ำผมเลยอ่ะ ความจังไรนี่มอบให้แปะเลย โอเคครับผมเรามาลุยกันครับ10 free game ครับผมเข้า scatter จนได้นะไปครับผม มาดิครับก็มาดิครับ combo แรก รายวายเข้าแถวกลางก็ได้ใช้อีกครับ เป็นไงแปะบอกว่าแตกดีใช่ไหมขอบคุณคุณฟิล์มซ่าคลาซิโอด้วยนะอุตส่าห์แนะนำเกมนี้เข้ามานะครับ
五条。
ได้กำไรจากเกมนี้รายวายเข้าแถวกลางแถว2แถวกลางอีก combo นี้ไม่ได้ใช้เฮ้ย 5,000 กว่าแล้วถึงจะถึงหมื่นไหมจะถึงหมื่นไหม PG กำลังแตกนะครับ
五条。
เต็มระบบไปดีรายวายเข้าแถวกลางอีกโอ้ scatter มาตัวหนึ่ง น้ำหมดตัวแล้วมั้งครับแตกบ่อยจัดโอ้โห น้ำผลิตทันนะครับภายใน30 วินะครับแปะก็จะผลิตน้ำออกมาได้ทันทีนะครับ
二条。
รายวายเข้าแถว2แถว3ก็เต็มระบบอะครับบอกเลยครับคูณ6ไป โอ้ไม่ถึงคูณ6นะ จะถึงหมื่นไหมจะถึงหมื่นไหมจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า รายวายเข้าแถว3แถว4ถึงหมื่นจริงๆด้วย10,000มาแล้วถึงหมื่นมาแล้ว เกมตลาดน้ำเหรอได้ คุณป๊อปปูล่านะครับบอกว่าความจำจังไรนี้มอบให้แปะเลยครับอ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอุตส่าห์ชมผมว่าผมจังไรนะครับผมภูมิใจกับคำนี้มากเลยครับ มาว่ะมังกรทอง หมื่นอยู่นะไม้นี้ได้เป็นหมื่นอยู่นะ 10,000 กับอีก300